ปาด
เจ้าเคยจับแก้มอาดบ่
บ่
บ่เคย นี่ใช้กับมือแรกเล่นบ่
เคยก็จับหลายก็นั่น จับแก้วจับ
เดี๋ยวผู้สาวทางไหนนี่ ฮะ
บ้านโนนศิลาจ้า
บ้านโนนศิลาผู้สาวบ้านโนนศิลา
มาตัดแก้มกัน
ช่างแต่งตัวประจำ <laughs> โอ้ยตาย
แก้ม
ผู้สาวซื้อหยังเกาะ ซื้อหยังนี่
อ๋อ
ดิซิดวงบ่
อัน
ซื้อท้องสุกจ้า
บ่แม่น
ท้องสุกชิโต
บ่แม่นจ้า
เอื้อหัน
เอ้า แพทย์สยา
<laughs> โอ้ยตายฮะ
อย่าห้ามเอิ้นแพทย์สยานะ เอิ้นว่าแพทย์สยา
โอ้ อ๋ออีนางแพทย์สยา
อันนี้บ่แม่นเฮาแกล้งลุงชายนะครับอันนี้คือเฮาแต่งตัวในการเล่น MV ร้องซิ่ง รอไปเบิ่งรอเบิ่งเลยว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงอีหยังนะครับ อยู่ในค่าย PO Music รับรองว่าแบบ
เอาใส่สองมือเนี่ย
เบิ่งแต่อันนี้ก็ฮู้แล้วนี่
มานี่
อุ้ยใส่เบิ่งเบิ่ง
นี่อีนางแพทย์สยา
เบิ่งพี่น้อง โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เออ
โอ้ย
อุ้ยอะ
นางสาวแพทย์สยา
โอ้ยถ้าเบิ่งท่าแป้งข้อกันหม่องเดียว <laughs>
ลูกให้แล้วนะ
เอาที่หลานยังบ่คือหมู่เอาใส่วิกบัดนี้เนี่ย
เอาสวมเอาตัวนั้นสวมเลยไป
ลองถ่ายคลิปเบิ่งจัก5วิจัก5นาทีเบิ่ง
หลังไว้ตั้งนาน
ว่าลงมันเป็นจังได อันนี้คันฟอยแม่นบ่นี่โอ้บ่แม่นคอนวอย
ไหวป้า
<laughs> อันเนี้ยลองเบิ่งวิกเนี่ยต่อไปก็สิไปอยู่เทิงหัวลุงชาย ว่าสิกลายเป็นหยังเดี๋ยวเอาชื่อผู้หญิงสิชื่อหยังตั้งชื่อกับของ
ชื่อแพทย์สยา
เพชรสยา
เออ
เพชรสยาหรือเพชรสยา
แพทย์สยาจะเอิ้นเพี้ยนสิล่ะ
เปิดเดี๋ยว ปาดเบ้าตาไป
ดูจากเสียงนั้นวะ
นี่อย่างผู้หญิงอย่างที่บ่มีข้อ
<laughs> เจ้าใส่ผิดทางพี่ข้างหน้า
เอาบ่
มันแหกกลางอยู่เนี่ย
โอ้ยนี่แมว
เออนั่นละปัดเป๋จังซั่นน่ะพอดีเลย
<laughs> ก็เป็นแนวนั้น
เอา
เดี๋ยว
กระแทกทักเปียเข้าไปนี่นี่คือสถาน
โอ้ยตดใส่กล้องอย่างดี คนอีหยังมาจังไรไฟใหม่เถอะ เขาได้ยินอยู่เด้อนี่ลงกล้องน่ะ
เอา
เอาเจ้าจะโยนจะซื้อเลยไหม
เดี๋ยว ฟาดถามเมื่อกี้เจ้าเนี่ยตาสาวผมแหมเฮ็ดพื้ออยู่ <laughs> วันนี้ว่ามันกระสือ
เฮ้ยมันคือ
เออมันต่อลงไปหนึ่งสิ
เขาก็บ่ได้แหวกแว่งให้เลยเด้ เขาสินั่ง
เอาผมปกหนากระโพด
เออ
เอาเดี๋ยว นี่เดี๋ยวผมข้างหน้านี่เด้อนี่ผมข้างหน้าเนี่ย อันนี้ผิดเด้อนี่นี่ผมข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวจะถอดให้ยังมาที่นี่เอาถือก่อน
เอา
ถือก่อน
ผมแบบไหนเลย ผมด้านไหนปิดตาไปกับถือกระหังกับ
นี่ข้างหน้านี่หน้านี่ นี่ข้างหน้านี่
โอ้จังที่ มันเรียนนั่นนะ
นี่ข้างหน้าเป็นที่ มันจะแทรกกลาง
แอะ แอะอีแพทย์สยา
ลำโพงไม่เอามา ตายแล้วเปิดในรถได้ไหมล่ะ ตายแล้ว ว่าแล้วต้องลืมอะไร
เอะ
เดี๋ยวผมเดินไปเอา
โว้ยไปเอาที่ใส่ <laughs> ผมไม่ได้เด้เดี๋ยวหนูตัว
หนูเดี๋ยวหนูไปเอา
โอ้ยหนูซิ่งตาสวด <laughs> หนูแนวนี่หนูซิ่งตาสวดนี่
เอะ
เห็นไหนล่ะ
เดี๋ยวหันหน้าไปเบิ้งกล้องดีๆดูเบิ้งดู
เออเฮ็ดเนี่ย
ไอ
เฮ็ดแสนแหลนอีก
ลองกันสะบัดอันนี้ก็ดูอีหยังก่อนไม่อีหยังสะบัดต่อไม่รอแล้วนะก็ดูเดี๋ยวอันนี้สะบัดต่อไม่รอแล้วนะก็ดู
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
<laughs> เป็นเนี่ยปาดเบิ่งเนี่ย
อย่างนี้จะซึกอยู่ไหม
เบิ่งคุ้มตา
เดี๋ยวแสงมันจะหมดซะก่อนนะ
โอ้ยมันเหมือนปวดดึงมันขึ้นมาอีกเลยมันลง
มาลุงชายมานั่งรอตรงนี้เดี๋ยวให้ตั้มกับอาร์ตเขาร้องก่อน
ไปสองคนไปลองกัน
ท่านได้ถึง5 นาทีอยู่
เอาตังผมไม่ให้
เวลา รอติดตามด้วยครับ
ตั้มต่อบลูทูธกับรถเลย
อยากต่อเนี่ย
เปิดเวอร์ชันผู้ชายร้อง
รอติดตามเพลง รักควรมีสองคนนะครับ เวอร์ชันนี้ลุงชายรับบทเป็นผู้หญิง
เอาผ้ามาใหม่
ลุงชายรับบทเป็นผู้หญิง
ชื่อเพลงอย่างนะ
รักควรมีสองคน
โอ้รักคนมีสองคน
<laughs> โคเวอร์โดยตั้มอาร์ตนะครับลุงชายเป็นผู้หญิงรอเบิ่งว่าสิเป็นแนวใด เบิ่งกันฮู้แล้วว่าสยอง <laughs>
รักควรมีสองคน
เอาส่งจูบส่งจูบส่งจูบปิดคลิปก็ดู ส่งจูบปิดคลิป
นี่ใจคลิปอยู่บ่เนี่ย
ส่งจูบ <laughs>